เฮ้ทุกคน วันนี้ผมมี 5 สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดก่อนนอนมาฝาก รับรองว่าถ้าทำตามชีวิตดีขึ้นแน่นอน อย่างแรกห้ามเล่นมือถือก่อนนอน แสงสีฟ้าทำให้นอนไม่หลับรู้ไหม 2. อย่าดื่มกาแฟ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ คาเฟอีนมันแรง เมื่อวานซืนผมนี่ตาค้างถึงเช้าเลย เพื่อนยังทักไปทำอะไรมาเหมือนไม่ได้นอน 3. ห้ามกินมื้อหนักก่อนนอน กระเพาะทำงานหนักไป เดี๋ยวฝันร้ายนะ เคยไหม กินเยอะแล้วฝันว่าโดนไล่กัด 4. เลี่ยงการดูหนังผีหรือหนังสยองขวัญทั้งหลาย เดี๋ยวจะนอนไม่หลับเอา ผมเคยดู The Conjuring ก่อนนอน ไม่ต้องสืบ ฝันร้ายทั้งคืน และสุดท้ายห้ามทะเลาะกับแฟนก่อนนอน เคลียร์กันให้จบก่อนนะ ไม่งั้นนอนไม่หลับทั้งคู่ แฟนผมเคยบอกว่า ทะเลาะกันก่อนนอนมันเหมือนฝันร้ายซ้ำสอง จำไว้ 5 ข้อนี้ แล้วชีวิตการนอนหลับของคุณจะดีขึ้นแน่นอน ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย